แต่แม่ไม่ใช่แม่แท้ๆของหนูนะ เพราะฉะนั้นอะแม่ไม่มีสิทธิ์จะมาบังคับหนูแบบนี้
เอ้าตรงนี้เลยไอพิมพ์ตรงนี้ตรงเนี้ยที่นอนแก
ไอพิมพ์เป็นไรอ่ะ ติดผ้าเน่าเหรอ
เฮ้ย แกทำอะไรกันอะเก็บของกันทำไมอะ
ก็บริษัทเขาเลิกจ้างพนักงานว่ะ
พิมพ์ก็กลับไปอยู่บ้านก่อนนะ
แม่ วันนี้หนูกลับดึกนะ มีวันเกิดเพื่อน แม่ไม่ต้องรอนะ
ให้แม่ไปรับไหมล่ะ
โอ๊ยแม่ หนูโตขนาดนี้แล้วนะ หนูทำงานแล้วหนูกลับเองได้ เดี๋ยวให้เพื่อนมันมาส่งก็ได้ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง
อ่ะจ้าจ้า
เออแม่เห็นกระเป๋าหนูไหมอะ
แม่เอาไปซักแล้วมอมแมมเชียหน้าตานี่ก็ดีแต่สะพายกระเป๋าเขอะอะไรขนาดนั้น
อืม ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้แม่แล้ว
แม่เอาไว้ให้นู้นแล้ว
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะแม่
จะให้แม่ทำกับข้าวก็โทรมาบอกแม่นะ
ค่ะ
ถ้าแม่แท้ๆของเขายังอยู่ก็คงจะปวดหัวพอๆกับฉันนี่แหละ มีลูกสาวกับเขาคนหนึ่งก็กาแก่นเหมือนเด็กผู้ชายเข้าไปทุกวันแล้ว ฉันน่ะทำหน้าที่แม่ได้ดีที่สุดก็เท่านี้แหละเตย
สวยไหมสวยไหม
เออว่าแต่พิมพ์เมื่อไหร่แกจะย้ายมาอยู่หอวะอยู่บ้านอะไม่เห็นจะมีอิสระอะไรเลย พาผู้เข้ามาบ้านก็ไม่ได้
นั่นสิพิมพ์แกก็โตป่านนี้ละไม่ใช่เด็กๆแล้วนะถ้าเป็นลูกแหง่ไปได้
เออ ฉันก็อยากออกมาอยู่เหมือนกันแหละ อยากออกมาอยู่แบบอิสระเหมือนพวกแกมั่งอะอยู่บ้านนะทำอะไรก็ยาก แม่เนี่ยตามติดเป็นลูกแง่เลยรู้ปะ
ถ้างั้น เรามาฉลองให้กับความอิสระของสาวๆกันหน่อยสิคะ
เย้
อะไรนะ แกจะย้ายไปอยู่หอพักเหรอ
อืม ก็ย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานไงแม่ แล้วเพื่อนหนูก็อยู่แถวนั้นกันทั้งนั้นน่ะ อีกอย่างหนูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางด้วยไง
พิมพ์ พิมพ์เดินทางออกจากบ้านด้วยรถก็แค่ต่อเดียวเองนั่งรถยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพิมพ์ก็ถึงที่ทำงานแล้ว มันไม่จำเป็นหรอกที่พิมพ์ต้องไปเช่าหอให้มันเสียเงินเสียทอง
แต่หนูโตแล้วนะแม่ หนูอยากใช้ชีวิตแบบอิสระบ้างอะ
พิมพ์ พิมพ์จะทำอะไรแม่ไม่เคยห้าม พิมพ์จะไปไหนแม่ไม่เคยบังคับ แต่แม่มันก็คิดดูแล้ว พิมพ์จะออกไปเช่าหออ่ะ แม่ไม่เห็นด้วย แม่ทำผิดอะไรหรอ
แม่ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่แม่ไม่ใช่แม่แท้ๆของหนูนะ เพราะฉะนั้นอะแม่ไม่มีสิทธิ์จะมาบังคับหนูแบบนี้
เอ้าตรงนี้เลยไอพิมพ์ตรงนี้ตรงเนี้ยที่นอนแกพอนอนได้ปะ
อืม สบาย
เราก็อยู่กันแบบเนี้ยแหละ เดี๋ยวซีนว่างๆมันก็มาห้องฉัน ว่างๆก็ไปห้องซีนบ้าง
ใช่
สลับกันไปมาสนุกจะตาย
ทีนี้อ่ะแกก็มีอิสระแล้วนะ ทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่มีใครว่าอะไรแกหรอก เอ้ยเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย
นี่เนี่ย
นี่ มึงนี่เล่นแรงนะ
เอ้ย
อี
จะอยู่ได้ยัง
ไม่ไม่
ไม่ยอมใช่ไหม
เฮ้ยแก ไอพิมพ์เป็นไรอ่ะ ติดผ้าเน่าเหรอ เอาผ้าเน่ามาใช่ไหม
อะไรคือผ้าเน่าวะ
อันแน่ แหมมึงนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผ้าเน่าอ่ะก็คือผ้าที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เด็กๆ ผ่านมรสุมมามากมาย ไม่ว่าจะคราบน้ำตา คราบน้ำลาย นานๆจะซักทีกลิ่นก็เลยติดเน่าๆอ่ะ
อันนั้นหมอนเน่าหรือเปล่า
ผ้าเน่าก็มี
ของกูเป็นตุ๊กตาที่แม่กูเย็บให้กูแล้วเย็บอีก จนตอนเนี้ย สภาพจะกลายเป็นผีอยู่แล้ว
อย่าเอามาห้องฉันนะ
<laughs> นี่เนี่ย
นี่แน่ นี่แน่พี่เอาผ้าเน่าออกมา เฮ้ยพิมพ์ เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะจ้องแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
เปล่าอ่ะ ก็ดูไปงั้นแหละ เผื่อมีคนโทรมา
เฮ้ยพวกแก เลิกงานแล้วกลับกันได้แล้วมัวเมามอยอะไรกันอยู่ได้ ฉันว่าวันนี้เราทำชาบูกินกันไหม
เฮ้ยไอเดียดีว่ะจัดไปวันเนี้ยเดี๋ยวฉันน่ะจะเป็นเครื่องดื่มเอง ไปนะพิมพ์ไปช้อปปิ้งกัน
อืมอืม
ไป
เฮ้ย แกทำอะไรกันอะเก็บของกันทำไมอะ
แก ก็บริษัทเขาเลิกจ้างพนักงานว่ะ
ฮะ
ใช่ แต่ว่าก็ดีนะเนี่ยที่เขาให้เงินค่าชดเชยอ่ะก็ยังพออยู่ได้อ่ะ
แล้วพวกเราจะเอาไงกันต่ออะ
ฉันคงกลับบ้านต่างจังหวัดไปอยู่กับพี่เบิ้มก่อน
ส่วนฉันน่ะก็ยังไม่รู้เลย อาจจะย้ายไปอยู่กับผู้ชายอ่ะ ช่วงเนี้ยเราก็แยกย้ายกันก่อนเนาะ พิมพ์เธอก็กลับไปอยู่บ้านก่อนนะ
พิมพ์แกยังดีนะที่อยู่แถวเนี้ยคงไม่ต้องปรับตัวอะไรมากหรอก ส่วนพวกฉันน่ะสิ ยังไงก็สู้ๆนะพวกแก
เก็บของกันเถอะ
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่แม่เหรอ พิมพ์เองนะ พิมพ์กลับมาแล้วแม่
ไม่ใช่นะครับ ผมเป็นนายหน้าครับ คุณโทรผิดแล้วมั้งครับ
เออ ขอโทษนะคะ ใครเป็นคนประกาศขายบ้านหลังนี้เหรอคะ
คุณป้าเจ้าของบ้านคนเดิมนะครับ มีอะไรเหรอครับ
อ๋อ คือหนูเป็นลูกเขาค่ะ
แต่เอ๊ะ ป้าแกบอกว่าไม่มีลูกนี่ครับ คุณโกหกแล้ว คุณเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น คือหนูแค่อยากจะได้เบอร์ติดต่อของแม่น่ะ
สวัสดีครับป้า ผมโทรมาบอกข่าวดีครับป้า ตอนนี้บ้านจะมีคนมาซื้อแล้วนะครับ
งั้นเหรอ
ทำไมเสียงฟังดูเหมือนไม่ดีใจเลยล่ะครับ
จริงๆอ่ะฉันก็ไม่อยากจะขายหรอกนะบ้านหลังเนี้ย เพราะว่ามันมีแต่ความทรงจำที่ดีๆแต่ฉันคิดว่าบั้นปลายชีวิตฉันน่ะคงไม่มีใครดูแลก็หวังเงินก้อนนี้แหละ ไว้ดูแลตัวเองในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่
ผมเข้าใจดีครับ
แล้วใครมาซื้อบ้านหลังนี้เหรอพอรู้ไหม
ผมก็ไม่รู้หรอกครับ เห็นว่าเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดานี่แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปพบนะครับ
จ้ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับป้าสุ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิมพ์ พิมพ์โตขึ้นเยอะเลยรู้ไหมลูก
ก็ ไม่ค่อยมีคนเอาใจเหมือนเดิมอ่ะ ก็เลยแบบที่เห็นเนี่ยแหละ แม่ก็
แก่ขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
สรุป รู้จักกันเหรอครับ
เราเป็นแม่ลูกกันค่ะ
แกจะซื้อบ้านหลังนี้เหรอ ฉันขายแพงนะแกซื้อไหวเหรอ
แพงแค่ไหนหนูก็จะซื้อแม่ เพราะมันมีค่ากับหนูมาก
งั้นแม่ไม่ขายแล้ว
เอ้า
แกอยากจะกลับมาอยู่แกก็กลับมา แม่ไม่เคยปิดบ้านหลังนี้ไว้ แม่รอแกเสมอ
ถ้างั้นหนูก็จะซื้อ ด้วยเงินเดือนของหนู แล้วก็คำสัญญา ว่าจะดูแลแม่ ไม่ทอดทิ้งแม่ไปไหน เราจะอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้นะแม่
แล้วอย่างนี้ ผมจะได้ค่านายหน้าไหมครับ
ได้สิคะ คุณน่ะทำหน้าที่ของคุณสำเร็จแล้ว คุณได้พาเจ้าของบ้านคนใหม่ มาดูแลบ้านหลังนี้แล้วค่ะ
หนูขอโทษนะแม่ ความรักของแม่ไม่มีอะไรทดแทนได้เลยจริงๆ